สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้ ก็พามาดูรถ เข้าใหม่นะครับ รถเข้าใหม่มาเมื่อวานนะครับ รถคันนี้เป็นสิงห์ไฮเทคนะครับรถประกอบยางแปดสองห้า กระบะยาวหกเมตรยี่สิบนะครับ เพิ่งได้เข้ามาใหม่นะครับ ก็ เริ่มเช็ค ของเหลว รอยรั่วรอยซึมนั้นเหมือนเดิมนะครับ เป็น เอช โอ เจ็ด ซี นะครับตัวนี้ เอช โอ เจ็ด ซี เทอร์โบนะครับแต่ก่อนแต่ตอนนี้เขาถอดเทอร์โบออกนะครับ แต่ก่อนน่าจะเป็นเครื่องเทอร์โบนะครับรหัสเครื่อง เอช โอ เจ็ด ซี ก็ มาถ่ายให้ดูนะครับ ลักษณะ รูปลักษณ์ภายนอก พอดูได้นะครับผม เหลือแต่ข้างในนะครับที่ต้องเก็บงาน รถก็ สวยอยู่นะครับ พอใช้ได้นะครับ แต่ก็ยังมีที่ต้องเก็บงานนะครับ คือ วันนี้ก็ได้ถ่ายน้ำมันเครื่องให้นะครับ ถ่ายของเหลวน้ำมันเครื่องกรองเครื่องกรองโซล่า ใส่น้อยนะครับ เปลี่ยน น้ำมันเครื่อง น่าจะนานมากแล้วนะครับเขาไม่ได้เปลี่ยนผมว่านี่ดำ เดี๋ยว พาดูข้างในหน่อยนะครับ ข้างในต้องเก็บงานนะครับ ประตูนะครับ ตรงนี้ขาดนะครับ ขาดตรงนี้ กระจกใช้ไม่ได้นะครับ กระจกไฟฟ้าใช้ไม่ได้ ฝั่งนู้นนะครับ เบาะก็จะขาดนะครับผม ก็คงต้องไปเก็บงานอีกนะครับ เบาะเปิด แต่รถไม่ผุนะครับ หัวไม่ผุนะครับ เครื่องดีนะครับผม คัสซีสวยครับ แต่ว่า มีซับในที่บวมนะครับ ถ่ายให้ดูนะครับ คัสซีด้านนอกนี่ก็คือ สวยอยู่นะครับ แต่จะมีซับในนะครับ ที่มันบวมแล้วมันผุนะครับ ต้องไปทำนะครับ ซับใน ยางนี่เต็มทุกเส้นนะครับ ยางนี่ เต็มทุกเส้นนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูซับในนะครับ ตรงที่มันบวมนะครับ เห็นไหมครับ นั่นนะครับผม ข้างหน้าไม่เป็นไรนะครับผมช่วงหน้ามีช่วงท้ายนะครับซับบวมตรงนี้นะครับ บวมแต่ซับนะครับผมตัวคัสซีก็ยังดีอยู่นะครับกิน ไม่ลึกนะครับ ก็ ถ้าอยากให้ดีต้องเปลี่ยนซับนะครับแต่ น่าจะหลังปีใหม่นะครับถ้าผมทำ นี่นะครับ ซี ใช้ได้เลยนะครับผม พื้นกระบะนะครับกระบะเป็นเหล็ก พื้นกระบะก็มียุบนะครับผม ตามสภาพใช้งานนะครับ เป็นกระบะเหล็กทั้งลูกนะครับ กระบะคอกเหล็กนะครับแข็งแรงนะครับกระบะตัวนี้ ดูฝั่งนี้นะครับ คัสซีฝั่งนี้ ใช้ได้นะครับ สวยใช้ได้ ยางคือเต็มทุกเส้นครับคันนี้ได้ยางยางสดมากครับ ยางดอกเต็มเลยนะครับ อัดสีนะครับ เหมือนกันนะครับซับในฝั่งนั้นก็ บวมนะครับ ก็ น่าจะหลังปีใหม่นะครับ ถึงจะได้ทำ หรือถ้าใคร สนใจจะตัดต่อผมก็ได้นะครับ ส่งให้ถูกๆนะครับ ตัดราคา จากผมไปนะครับ เพราะก็ยังไม่ได้ทำอะไรมากนะครับตอนนี้ ราคาก็ขึ้นอยู่กับ การเก็บงานนะครับ นี่ครับห้องโดยสาร ก็ พอดูได้อยู่นะครับผม เรือนมงเรือนไม้นี่เดี๋ยวนะครับ วัดรอบตรงนี้ใช้ไม่ได้นะครับความเร็วใช้ไม่ได้ เกียร์ลมใช้ได้นะครับ เกียร์ความร้อนใช้ได้นะครับ คือ เดี๋ยวผมจะไล่เก็บงานไปเรื่อยๆนะครับ จะเช็คให้ไปเรื่อยๆ คือวันนี้ถ่ายให้ดูก่อนนะครับ ว่าผมมีรถ อยู่นะครับ เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้ดูนะครับ นะครับวัดรอบ วัดรอบใช้ไม่ได้นะครับ เกียร์นะครับ ผมจะยกหัวให้ดูนะครับผมดูเครื่องหน่อยนะครับ ครับผม เครื่องก็จะประมาณนี้นะครับ เครื่องถือว่าดีอยู่นะครับ เจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์ได้อยู่นะครับ ก็จะมีเสียงวาล์ว วาล์วน่าจะหลวมนะครับวาล์วเกจ มาดูฝั่งโน้นนะครับ ภาษีหกสี่นะครับกันยา ลูกยางตัวนี้ก็เปลี่ยนแล้วนะครับ ยางโอลิงออยนะครับ คือฮีโน่เครื่องตัวนี้จะ จะเป็นอยู่อย่างนี้แหละครับรถถ้าเก่ามาลูกยาง เพราะว่ารถคันที่ผ่านๆมาก็ ทำทุกคันนะครับ เปลี่ยนเปลี่ยนลูกยางนะครับ คันไหนมันรั่วคันนี้ก็รั่วซึมเหมือนกันนะครับซึมออกมา รั่วหายใจนะครับ ยางเต็มอยู่นะครับผมยางใหม่ๆเลยนะครับ ยางหน้า รถไม่ผุนะครับ พื้นไม่ผุอะไรไม่ผุนะครับผม ก็เก็บงานยังไม่ เท่าไหร่นะครับ ถ้าตัดซื้อต่อตัดราคาจากผมก็จะถูกลงไปอีกนะครับ เพราะผมยังไม่ทำอะไรมากนะครับ เปลี่ยนแต่น้ำมันเครื่องนะครับ กรองเครื่องกรองโซล่านะครับ ก็ ราคา สามแสนหกหมื่นนะครับ สามแสนหกหมื่นบาทนะครับ ตามสภาพนะครับ ก็ถ้าหลังปีใหม่ <coughs> หลังปีใหม่ผมก็จะเก็บภายในนะครับ ภายใน เปลี่ยนซับ ราคาก็จะเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับ แตะเกือบสี่แสนนะครับ ถ้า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 ทำแล้วนะครับ ถ้ายังไม่ทำก็ สามแสนหกนะครับ ต่อรองกันได้นะครับ มาดูรถได้ ทดลองขับได้นะครับ เออ อีกตัวหนึ่งนะครับ Power Shift Gear นะครับ <coughs> คันนี้ก็น่าจะได้เปลี่ยนเหมือนกันนะครับ เกียร์ Power นะครับ เห็นไหมครับ ตัวเดิมครับ กับคันก่อนที่ขายไปก็ Power Shift ตัวนี้ก็ประมาณ สองพัน กว่าบาทครับ เปลี่ยนแล้วเกียร์จะเข้าง่ายนะครับ ก็ ติดปีใหม่นะครับ วันนี้วันที่สามสิบ ทางช่างก็ได้หยุดปีใหม่นะครับ ก็เลยยังไม่ได้ทำอะไรนะครับ เก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆไปก่อนนะครับ ก็ลองดู นะครับ ผม ลอง ถ่ายคลิปลงให้ดูนะครับ รถก็ยังไม่พร้อมขายดีหรอกครับ ถ้าคันนี้ถ้าทำดีๆก็ เบ็ดเสร็จก็น่าจะอยู่สามแสนเก้านะครับ ถ้าทำผมจะขายถ้าทำเสร็จ แต่ตอนนี้ก็คือทำสภาพไปก่อนก็คือสามแสนหกนะครับ สามแสนหกต่อรองกันได้นิดหน่อยนะครับ มาดูรถได้ที่ บ้านนาแพงนะครับ ตำบลห้วยแอ่ง อำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามนะครับ ตามสภาพก็ดูดีอยู่นะครับ ภายนอก ภายในมีเบาะขาดนะครับ ขาดเบาะขาดอะไรก็ค่อยๆทำเอานะครับ ถ้าใครงบน้อย อยากตัด ไปก่อนก็ มาดูได้ครับ มาคุยกันได้นะครับ ก็ สิ่งที่ต้องแก้ก็คือ คัสซีนะครับ ตรงซับนั่นแหละครับ ตรงที่ผมบอกไปเมื่อกี้นะครับ มีซับในบวมนะครับ บอก กันตรงๆเลยนะครับ ไม่ปิดบัง ตรงไหนดีไม่ดี มาดูเอาครับผม ยางนี่ สดนะครับ ทุกเส้น เครื่องก็เป็นน้ำมันที่ผมไล่น้ำมันออกเมื่อกี้นะครับ ยังไม่ได้ล้างเลยนะครับ หม้อน้ำนี่ นี่เขาตัดอันนี้ออกทำไมนะครับ ดูไม่สวยนะครับ เหมือนจะตันด้วยนะครับ ต้องล้าง เดี๋ยวผมจะค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะครับ ทำรอลูกค้ามาดูนะครับ ดู ดูดูพื้นนะครับ ยังไม่มีผุนะครับ ก็ หากท่านใดสนใจโทรมาสอบถามได้นะครับ เบอร์โทรก็ ศูนย์ เก้า แปด สาม แปด หนึ่ง หก แปด แปด ศูนย์ ย้ำนะครับ ศูนย์ เก้า แปด สาม แปด หนึ่ง หก แปด แปด ศูนย์ นะครับ รถอยู่อำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามนะครับ ก็ เป็นฮีโน่สิงห์ไฮเทคนะครับ กระบะยาวหกเมตรยี่สิบ กว้างมันกว้างไม่น่าไม่แน่ใจนะครับ น่าจะ สองเมตรสามสิบขึ้นอยู่นะครับ ความกว้าง เป็นคอกเหล็กนะครับ ก็ โทรมาสอบถามได้นะครับ หรือมาดูเลยก็ได้นะครับ ถูกใจตัดกับผมไปก่อนเลยก็ได้นะครับ แต่รถก็ยังไม่ได้เก็บงานดีนะครับคันนี้ ขายตามสภาพนะครับ สามแสนหกหมื่นนะครับ ต่อรองกันก็นิดหน่อยครับผม ก็ท่านใดที่หาอยู่ก็รีบเลยนะครับผม ถ้าถ้าหลังปีใหม่นี่ผมทำ เก็บงานไปมากกว่านี้ราคาก็จะขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ คือตอนนี้ก็ขายให้ได้อยู่ประมาณนี้นะครับ ก็ ดูคลิปตรงที่ผมบอกนะครับ ว่าต้องทำตรงไหนตรงไหนแล้วก็คิดคำนวณดูนะครับ ซับในนี่เปลี่ยนนี่ประมาณหมื่นหนึ่งครับ ยกกระบะออกนะครับ แล้วก็เลาะ เลาะซับ เก่าออกนะครับ แล้วก็ขัดขัด สนิมออกหน่อยนะครับ มันกินยังไม่ลึกนะครับ กินแต่ซับ นะครับ ซับ มันบวมมันขาดนะครับ แต่คัสซีไม่มีแตกไม่มีร้าวครับ มาดูได้ ถ้าไปวิ่งงานเบาๆนี่ก็ยังไม่ทำก็ได้ครับ แต่ถ้าอยากให้ดีจริงๆก็ต้องทำนะครับเพื่อความพร้อมนะครับ ก็ผมตีไว้นะครับ ในใจข้างละห้าพันนะครับ สองข้างก็หมื่นหนึ่งนะครับ จบเลยนะครับทำตรงนี้เสร็จ ก็ ไม่ถือว่า เลวร้ายอะไรนะครับ ราคานี้ สำหรับรถสภาพนี้นะครับ มาดู เองก่อนก็ได้นะครับ รถอยู่สารคามนี่นะครับ ก็ หลังปีใหม่ประมาณวันที่สามที่สี่นะครับ ถ้ายังขายไม่ได้ผมก็จะเริ่มเก็บงานใหม่นะครับ ก็ ฝากไว้ให้เป็นทางเลือกนะครับ รถ เอกสารพร้อมโอนนะครับ ทะเบียนไม่ขาดนะครับผม รถ ราคานี้ก็ ถือว่าถูกนะครับ รถ เป็นรถช่วงยาวด้วยนะครับหกเมตรยี่สิบ ก็คลิปนี้ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ